สวัสดีครับ กลับมาพบกับลงพุงมูฟวี่กันอีกแล้วนะครับ วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Ender Game ให้ฟังกันนะครับ หากพร้อมกันแล้ว เรามารับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังเริ่มเรื่องมาที่การเล่าเรื่องย้อนกลับไป 50 ปีก่อนจะถึงปัจจุบันนะครับ ได้มีกองทัพต่างดาวที่ถูกเรียกกันว่าฟอร์มิกได้บุกมาโจมตีโลก ซึ่งมันทำให้ผู้คนบนโลกตายไปเกือบ 10 ล้านคน โดยในการลุกรานครั้งนั้น ผู้การกองบินดาวโลก ผู้ยิ่งใหญ่ได้เสียสละตัวเอง ขับเครื่องบินพุ่งชนยานแม่ของ alien จนยานแม่ลำนั้นระเบิด ส่งผลให้บรรดายานนกศึกของ alien ต่างพากันหยุดทำงาน และตกล่วงลงสู่พื้นโลกทำให้มนุษย์นั้นได้รับชัยชนะ นับแต่วันนั้นมาโลกก็ได้ก่อตั้งกองยานนานาชาติขึ้น พร้อมทั้งจัดตั้งโรงเรียนยุทธการ เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือการกลับมาโจมตีของ alien อีกครั้ง ซึ่งพวกเขาได้ค้นหาและรวบรวมเด็กที่ฉลาดอันดับต้นๆของโลก มาเข้าโรงเรียนฝึก โดยพวกเขาให้เหตุผลว่าเด็กนั้นตัดสินใจได้รวดเร็ว และตัดสินใจไปตามสัญชาตญาณ ไม่มีความรู้สึกแบบผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง และเด็กที่ผ่านการฝึกก็จะได้เป็นผู้บัญชาการกองยานรบที่มีแสนยานุภาพที่สุดเท่าที่โลกมนุษย์เคยมีมา เพื่อเปิดสงครามระหว่างดวงดาว ตอบโต้กลับพวก alien ฟอร์มิก และเด็กชายคนนี้คือหนึ่งในเด็กที่ถูกเกณฑ์เข้ามาฝึกในโรงเรียนของกองยานนานาชาตินะครับ เขานั้นมีชื่อว่าเอนเดอร์ เขาเป็นเด็กที่ทำคะแนนได้สูง และเป็นที่สนใจของทางผู้บัญชาการโรงเรียนยุทธการเป็นพิเศษ ซึ่งเด็กแต่ละคนนั้นถูกฝังชิปไว้ที่ท้ายทอย เพื่อดูว่าพวกเขาทำอะไรและคิดอะไรอยู่ เอนเดอร์นั้นเขาเล่นเกมเก่งมากๆ หลายครั้งที่ต้องมีเรื่องกับขาใหญ่ประจำโรงเรียน จนถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน เพราะเขานั้นเล่นชนะ ต่อมาเอนเดอร์ได้ถูกเรียกมาที่แผนกแพทย์ เพื่อผ่าตัดเอาชิปที่ท้ายทอยออก เขาก็ได้แต่สงสัยว่าเขาถูกไล่ออกจากโรงเรียนหรือเปล่า เพราะการถอดชิปออกนั้น ปกติความหมายของมันคือการถูกไล่ออก พอถอดชิปเสร็จ ขณะเดินออกมาจากแผนกแพทย์ เขาก็เจอกับขาใหญ่ของโรงเรียน และสมุนที่เล่นเกมแพ้เขามายืนดักรออยู่ พวกมันได้ลากเอนเดอร์เข้าไปในห้องที่ไม่มีคน แล้วจากนั้นขาใหญ่ที่โกรธที่เล่นเกมแพ้ ก็ได้ท้าใส่เดี่ยวกับเอนเดอร์ เอนเดอร์ก็ได้ปฏิเสธ เพราะเขาไม่อยากจะมีเรื่อง แต่พอทางขาใหญ่เผลอ เอนเดอร์ก็ได้หยิบของบนโต๊ะฟาดไปที่ขาใหญ่อย่างจัง จนล้มลง แล้วเขาก็กระทืบขาใหญ่ซ้ำไปอีก 2-3 ที ผู้บัญชาการโรงเรียนยุทธการเห็นแบบนั้น เขาก็รู้สึกดีใจ เพราะเขานั้นสั่งเอาชิปของเอนเดอร์ออกเพื่อจะดูว่าเอนเดอร์นั้นจะรู้สึกยังไง และทำตัวแบบไหน หากไม่มีชิปติดตามติดอยู่ที่ท้ายทอย เมื่อเอนเดอร์กลับมาถึงบ้าน เขาก็ได้เล่าให้พี่สาวของเขาฟังแบบเศร้าๆว่า เขานั้นถูกถอดออกจากโรงเรียนยุทธการ วาเลนไทน์พี่สาวของเขาก็ได้แต่ปลอบใจเขาว่าไม่เป็นไร และในคืนนั้นขณะครอบครัวของเอนเดอร์กำลังนั่งทานข้าวกันอยู่ในบ้าน ผู้บัญชาการพร้อมกับผู้ช่วยของเขาก็มาที่บ้านของเอนเดอร์และเริ่มถามเอนเดอร์ว่าทำไมเขาถึงไปกระทืบเด็กขาใหญ่นั้นซ้ำไปหลายครั้ง ทั้งๆที่เด็กขาใหญ่นั้นล้มลงไปแล้ว และเอนเดอร์ก็ชนะไปแล้วด้วย เอนเดอร์เลยได้อธิบายว่าการฟาดให้ล้มในครั้งแรกถือเป็นการต่อสู้ครั้งแรก และเขาอยากจะชนะในการต่อสู้ครั้งต่อๆไป เลยกระทืบซ้ำเพื่อให้เป็นการชนะครั้งที่ 2 3 4 ในอนาคต เพราะเขาต้องการให้ขาใหญ่นั้นไม่มายุ่งกับเขาอีก เมื่อผู้การได้ยินแบบนั้น เขาก็เฉลยว่าเอนเดอร์นั้นผ่านการฝึกขั้นพื้นฐานบนโลกแล้ว และเขาจะรับเอนเดอร์เข้าสู่โรงเรียนยุทธการของจริงที่อยู่บนอวกาศ และการที่เขาเอาชิปออกนั้น ก็แค่ดูปฏิกิริยาตอบกลับของเอนเดอร์ก็เท่านั้นเอง แล้วผู้บัญชาการก็ได้บอกกับเอนเดอร์ว่า ในอีกไม่นาน พวก alien ฟอร์มิกมันต้องกลับมาลุกรานโลกอีกแน่นอน และโลกก็ต้องการเด็กแบบเอนเดอร์เพื่อเป็นผู้บัญชาการกองยานรบดาวโลก เพราะว่าเด็กๆรุ่นเอนเดอร์นั้นประมวลผลข้อมูลที่ซับซ้อนได้ง่าย และเร็วกว่าผู้ใหญ่มาก หลังจากนั้นเอนเดอร์ถูกพามาที่จุดปล่อยยานอวกาศ เพื่อเดินทางไปสู่โรงเรียนยุทธการของจริง พอเขาเข้ามาในยานก็ได้เจอกับเด็กๆอีกหลายคนที่ถูกเลือกมาจากทั่วโลก และเขาก็ได้ทำความรู้จักกับเพื่อนคนแรกบนโรงเรียนยุทธการของเขา นั่นก็คือมิสเตอร์บีน แล้วยานก็ถูกปล่อยเข้าสู่อวกาศ หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็เดินทางมาถึงโรงเรียนยุทธการ โดยพวกเขาก็ถูกส่งไปยังห้องพักของตัวเอง จากนั้นพวกเขาก็ต้องมานั่งเรียนรู้ยุทธการต่างๆ ที่จะใช้ต่อสู้กับพวก alien ฟอร์มิก ผู้การก็ได้บอกกับพวกเด็กๆว่า ครั้งแรกที่ alien ฟอร์มิกบุกมายังโลกนั้น มนุษย์โลกนั้นยังไม่พร้อม คนนับ10 ล้านจึงต้องตาย แต่ตอนนี้เรามีโรงเรียนยุทธการ และโลกก็พร้อมแล้วที่จะเข้าสู่สงครามอวกาศ วันต่อมาพวกเขาก็ถูกสั่งให้สวมชุดรบอวกาศ และถูกพาไปยังห้องยุทธการ โดยภายในห้องนั้นจะไร้แรงโน้มถ่วง เพื่อให้พวกเขาคุ้นเคยกับชุดและสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง เอนเดอร์กับมิสเตอร์บีนเลยได้ลองเอาปืนที่ใช้ซ้อมยิงมายิงใส่กันดูทำให้พวกเขารู้ว่าปืนนี้หากยิงโดนชุด ชุดมันจะทำให้คนโดนยิงขยับไม่ได้ ในระหว่างนั้นจ่าแดบก็ได้อธิบายห้องเรียนนี้ให้กับทุกคนฟัง โดยจ่าได้บอกว่าพวกเขานั้นจะถูกฝึกให้แข่งกับอีกทีม โดยแข่งกันเป็นทีม โดยการยิงโดนคู่ต่อสู้นั้นจะทำให้ได้คะแนน แต่หากทีมไหนส่งคนเข้าไปยังประตูของทีมอีกฝั่งตรงข้ามได้ ก็จะชนะทันที และในแต่ละวันหลังเรียนเสร็จ เอนเดอร์ก็จะส่งข้อความหาพี่สาวของเขาตลอด หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปไวเหมือนโกหก พวกเอนเดอร์นั้นได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเกี่ยวกับ alien ฟอร์มิกบนโรงเรียนยุทธการมาแล้วกว่า 3 เดือน แต่พวกเขาก็ไม่เข้าใจเลยว่า ในการรุกรานโลกครั้งแรกของพวกฟอร์มิกนั้น กองทัพโลกเอาชนะพวกมันได้ยังไง และก่อนนอนเอนเดอร์นั้นจะชอบเล่นเกมเกมหนึ่ง ซึ่งเกมนั้นมันจะใช้ระบบควบคุมด้วยสมองโดยตรง เพื่อเลือกตัวเลือกเพื่อผ่านด่าน แต่เขาก็เลือกผิด และผ่านด่านไม่ได้สักที ซึ่งเกมนี้นั้นมันคือเกมสำหรับศึกษาภาวะจิตใจ โดยผู้การและผู้ช่วยนั้นก็เฝ้าดูการเล่นของเขาอยู่ แล้วเขาก็ได้ลองเริ่มเล่นเกมใหม่อีกรอบ แต่ครั้งนี้เอนเดอร์ก็ได้เล่นนอกเหนือจากเงื่อนไขตัวเลือกที่เกมกำหนดไว้ทั่วไป แล้วเอนเดอร์ก็ได้สังหาร NPC ในเกมเพื่อผ่านด่าน เพื่อนที่นั่งดูเขาเล่นอยู่ก็ได้ถามเขานะครับว่า เขานั้นไปฆ่า NPC ทำไม เอนเดอร์เลยบอกว่า เพราะทางโรงเรียนยุทธการต้องการให้ทำแบบนั้น หากเล่นไปตามกฎจะต้องแพ้ แต่ถ้าอยากชนะจะต้องเล่นนอกเกม ทางด้านผู้การเห็นเอนเดอร์ผ่านด่านด้วยวิธีนั้น เขาก็รู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก ผู้การเลยมีคำสั่งให้เอนเดอร์ไปเข้าทีมกองกำลังซาลาเมนเดอร์ เมื่อเอนเดอร์มารายงานตัวที่กองกำลังซาลาเมนเดอร์ตามคำสั่งของผู้การ ดูเหมือนว่าหัวหน้ากองกำลังจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับ และหัวหน้าทีมก็สั่งห้ามไม่ให้เอนเดอร์เข้าร่วมแข่งขันเวลาต้องแข่งกับทีมอื่น โดยให้เอนเดอร์ยืนเฝ้าที่ประตูเท่านั้น โดยให้ดูอย่างเดียวห้ามทำอะไรด้วย เพตาหญิงสาวประจำทีมซาลาเมนเดอร์ก็ได้เข้ามาคุยกับเอนเดอร์ว่าที่บอนโซหัวหน้าทีมพูดแบบนั้นกับเขา เพราะบอนโซนั้นไม่ชอบความพ่ายแพ้ ไม่อยากให้เด็กใหม่ที่ยังไม่เคยเข้าแข่งขันทำให้ทีมเขาเสียประวัติ เพต้าเลยได้อาสาพาเอนเดอร์ไปฝึกในช่วงเวลาพัก โดยเพต้าก็ได้สอนการยิงแบบต่างๆให้กับเอนเดอร์จนเอนเดอร์นั้นดูจะฝีมือดีขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ในวันต่อมาทีมซาลาเมนเดอร์ก็ได้มีคิวแข่งขัน บอนโซก็ได้สั่งให้ทุกคนเข้าประจำที่ตามแผนที่เขาวางไว้ ส่วนเอนเดอร์นั้นให้หลบอยู่หลังประตู ห้ามเข้าไปในสนาม เมื่อเกมเริ่มขึ้น ทีมซาลาเมนเดอร์นั้นกำลังตกอยู่ในสถานการณ์เสียเปรียบ เอนเดอร์ที่เฝ้าดูการแข่งอยู่ เขาเลยตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อช่วยทีมทันที โดยเขานั้นได้พุ่งตัวเข้าไปยังกลางห้องยุทธการ และแกล้งว่าเป็นคนที่โดนยิงไปแล้ว ลอยเคว้งอยู่กลางอากาศ จากนั้นพอไปถึงจุดที่เขาสามารถจัดการทีมคู่แข่งได้ทั้งหมด เขาก็เริ่มเปิดฉากยิง จนทำให้ทีมซาลาเมนเดอร์นั้นชนะไป ผู้การที่เฝ้าดูการแข่งอยู่ก็ดีใจมาก เมื่อแข่งเสร็จ ผู้การก็เรียกเขามาพบ และได้แต่งตั้งเขาเป็นหัวหน้ากองกำลังมังกร ซึ่งชื่อของกองกำลังมังกรนี้ แข่งแพ้มาโดยตลอด ไม่เคยชนะเลยสักครั้ง ก็เลยไม่มีใครเอาไปใช้ แต่ด้วยที่ว่ากองกำลังนี้ว่างอยู่ และไม่ต้องตัดชุดใหม่ ผู้การเลยยกให้กับเอนเดอร์ไปสร้างทีม เอนเดอร์นั้นได้รับห้องนอนส่วนตัว และเขาก็ได้มาพบกับบรรดาลูกทีมของเขา ซึ่งก็คือบรรดาเด็กๆ ที่ถูกคัดเลือกมาพร้อมกับเขา แล้วก็ถึงเวลาแข่งขัน เอนเดอร์พาลูกทีมไปที่ห้องยุทธการ เมื่อมาถึงหน้าประตูก็พบกับเพตา โดยเธอนั้นบอกว่าผู้การสั่งให้เธอนั้นมาอยู่กับทีมของเอนเดอร์ เพราะว่าอีกฝั่งนั้นเป็นสองทีมรวมกัน ทำให้ทีมของเอนเดอร์นั้นเสียเปรียบมาก พอเริ่มการแข่งขันเอนเดอร์ก็ได้ให้เพต้ากับลูกทีมอีกคนหนึ่งพุ่งออกไปในสนามเพื่อจัดการพวกที่คอยดักอยู่หน้าประตูเพื่อเปิดทางซึ่งเพต้าก็สามารถจัดการทีมฝั่งตรงข้ามที่ดักซุ่มอยู่ได้ไป12คน แล้วเอนเดอร์ก็ส่งมิสเตอร์บีนออกไปดูว่าพวกที่เหลือซ่อนอยู่ที่ไหนบ้างจากนั้นเอนเดอร์ก็สั่งลูกทีมมาต่อขบวนกันเป็นเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมโดยต่อขบวนหุ้มลูกทีมไว้ตรงกลางหนึ่งคนเพื่อไม่ให้โดนยิงแล้วพวกเขาทั้งหมดที่ต่อขบวนกันก็ได้พากันพุ่งออกไปในสนามโดยมีเป้าหมายคือประตูของฝั่งตรงข้ามจากนั้นเอนเดอร์ก็ได้ให้คนที่อยู่ท้ายดีดตัวออกเพื่อดันก้นขบวนให้ไปยังประตูทีมฝั่งตรงข้าม ทีมฝั่งตรงข้ามนั้นก็คือพวกบอนโซและทีมอีกทีมที่เป็นพันธมิตรกันพวกเขาพยายามยิงใส่พวกเอนเดอร์แต่ก็ไม่เป็นผลทำให้พวกเอนเดอร์สามารถลอยเข้าไปยังประตูได้และชนะพวกบอนโซได้สำเร็จ หลังจากพ่ายแพ้บอนโซก็รู้สึกโกรธมากเขาจึงมาหาเรื่องเอนเดอร์ตอนที่กำลังอาบน้ำอยู่เอนเดอร์เลยได้หลอกล่อบอนโซและถีบเขาจนหัวฟาดพื้นบอนโซนั้นเส้นประสาทช่วงคอขาดทำให้เอนเดอร์รู้สึกแย่มากและอยากลาออกจากโรงเรียนยุทธการแต่ผู้การก็ไปปลอบเขาจนเขายอมอยู่ต่อจากนั้นผู้การก็ได้พาเขาบินไปยังดาวดวงหนึ่งที่อยู่ด่านหน้าซึ่งที่นั่นมันคือศูนย์บัญชาการของมนุษย์ที่อยู่ใกล้ดาวของ alien ฟอร์มิกมากที่สุดเพื่อเข้าสู่การฝึกขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งดาวดวงนี้นั้นกองยานนานาชาติได้ชิงมาจากพวกฟอร์มิกเมื่อ 27 ปีก่อน เพราะก่อนหน้านั้นฟอร์มิกก็ได้ใช้ที่นี่เป็นสถานีแวะพักเพื่อเข้าโจมตีโลก ผู้บัญชาการก็ได้บอกกับเอนเดอร์ว่าดาวดวงนี้มันเป็นดาวที่อยู่ใกล้ดาวของฟอร์มิกทำให้สามารถใช้การสื่อสารข้ามดวงดาวเพื่อออกคำสั่งกองยานรบนานาชาติในการโจมตีดาวพวกฟอร์มิกได้ทันทีเหมาะจะตั้งเป็นฐานทัพในการโจมตีดาวฟอร์มิกมากที่สุด เอนเดอร์ก็ได้เกิดข้อสงสัยว่าในเมื่อพวกฟอร์มิกมันกลับไปดาวบ้านเกิดมันแล้วจะไปโจมตีพวกมันทำไม เราแค่ล้อมกรอบไม่ให้พวกมันออกมาก็น่าจะจบแล้วผู้การก็ได้บอกว่าที่ต้องโจมตีดาวพวกฟอร์มิกก็เพราะว่าเพื่อสกัดกั้นสงครามข้ามดวงดาวจากพวกฟอร์มิกที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาในอนาคต จากนั้นเอนเดอร์ก็ได้เข้าไปในห้องพักและหลับไป พอเขาตื่นขึ้นมาเขาก็พบกับใครคนหนึ่งนั่งรอเขาอยู่ในห้องซึ่งผู้ชายคนนี้นั้นเขาก็คือผู้การเมเซอร์แร็กแฮม วีรบุรุษที่กอบกู้โลกไว้เมื่อคราวที่ฟอร์มิกโจมตีโลกครั้งแรก ซึ่งตอนนี้เขานั้นเป็นผู้บัญชาการของดาวดวงนี้ และเขาจะมาเป็นครูฝึกขั้นสุดท้ายให้กับเอนเดอร์ เอนเดอร์ก็สงสัยนะครับเพราะตามที่โลกมนุษย์ได้บันทึกไว้ แร็กแฮมได้สละชีวิตนำเครื่องบินรบพุ่งชนยานแม่ของ alien แร็กแฮมเลยได้พาเอนเดอร์มาดูวิดีโอนั้นอีกครั้ง เป็นตัวต้นฉบับที่ยังไม่ถูกตัดต่อ เขาก็ได้อธิบายให้เอนเดอร์ฟังว่า เขาได้ดีดตัวออกก่อนที่เครื่องบินรบของเขาจะชนเข้ากับยานแม่ของ alien ที่เขาขับชนยานแม่มันนั้น เพราะว่าเขานั้นเห็นรูปแบบ คือกองยานพวก alien มันมียานแม่เป็นศูนย์กลาง เขาเลยอุปมาไปว่าพวกมันคือมด มันน่าจะเป็นระบบนางพญา ถ้านางพญาตาย พวกกองทัพมดงานก็น่าจะหยุดทำงาน และมันก็เป็นแบบที่เขาคิด พอยานแม่ระเบิด ทุกอย่างก็หยุดนิ่ง แล้วก็เริ่มร่วงลงสู่พื้นโลก ต่อมาโรงเรียนยุทธการก็ส่งลูกทีมกองกำลังมังกรของเอนเดอร์ตามมา เพื่อฝึกขั้นตอนสุดท้ายกับเขา ก่อนเดินเครื่องจำลองรบ พวกเขาก็ได้ใช้การสื่อสารข้ามดวงดาว เข้าไปส่องดูยังดาวของพวกฟอร์มิก ทำให้พวกเขาได้รู้ว่า ตอนนี้ฟอร์มิกกำลังเร่งสร้างกองยานรบขึ้นเป็นจำนวนมาก แร็กแฮมก็ได้แจ้งกับทุกคนที่เข้าฝึกไปว่า พวกเขาจะต้องฝึกจำลองรบเสมือนจริง เพื่อสู้รบกับกองยานของฟอร์มิก โดยการจำลองรบจะยากขึ้นเรื่อยๆ โดยเอนเดอร์จะต้องเป็นคนคอยบัญชาการภาพรวมของกองยานยุทธการนี้ ส่วนลูกทีมกองกำลังมังกรของเขา จะต้องบัญชาการแต่ละหน่วยกองยานที่มีหน้าที่แยกกันไปในกองยานยุทธการ เมื่อเอนเดอร์ออกคำสั่ง พวกหัวหน้าหน่วยจะออกคำสั่งต่อไปยังเหล่าทหารผู้ควบคุมโดรนแต่ละลำ โดยกองยานทั้งหมดนั้นจะต้องคอยปกป้องอาวุธมหาปลัยมูลค่า 70,000 ล้าน มันมีชื่อเล่นว่าแพทย์จิ๋ว มันคือปืนใหญ่ลำแสงสลายโมเลกุล มันทำงานโดยปืนใหญ่ลำแสง2กระบอก ปล่อยลำแสงไปรวมกันที่เป้าหมาย จากนั้นที่จุดรวมแสงจะก่อเกิดมวลวิกฤตขึ้น เพื่อสลายพันธะโมเลกุลแบบต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่ หลังจากแนะนำกันเสร็จ พวกเขาก็เริ่มฝึกซ้อม ซึ่งการฝึกซ้อมนั้นโหดมาก พวกเขาสามารถเอาชนะกองยานฟอร์มิกจากการจำลองของผู้การแล็กแฮมที่ง่ายๆได้ แต่พอเกมมันยากขึ้นเรื่อยๆ และพวกเขานั้นแทบไม่ได้พักผ่อนเลย เอนเดอร์เองก็เริ่มเสียสมาธิ และสุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับพวกฟอร์มิกที่ทางผู้การแร็กแฮมเป็นผู้จำลอง พวกเขาเลยให้เอนเดอร์ได้พัก เมื่อถึงวันซ้อมใหญ่ เหล่าบรรดานายพลและผู้บัญชาการสูงสุดของกองยานนานาชาติ ก็ได้เดินทางมาจากโลกเพื่อมาดูการซ้อมนี้ด้วย ซึ่งหากเอนเดอร์เอาชนะการจำลองรบครั้งนี้ได้ พวกเขาจะแต่งตั้งเอนเดอร์เป็นผู้บัญชาการกองยานยุทธการนี้ แล้วเอนเดอร์ก็ได้สั่งให้ลูกทีมประจำที่ เพื่อเริ่มการฝึกจำลองรบครั้งสุดท้าย สนามรบคือ ดาวของพวกฟอร์มิก เมื่อการจำลองส่งพวกเขาไปถึงดาว พวกเขาก็พบกับกองยานของฟอร์มิกที่ออกมาตั้งรับการมาเยือนของพวกเขา รอบๆดาวดวงนั้น ซึ่งต่างฝ่ายต่างดูเชิงกัน ยังไม่มีใครเริ่มบุกก่อน แต่พอโดนกดดัน เอนเดอร์เลยได้เริ่มออกคำสั่ง โดยเขาสั่งให้ยานโดรนเข้ามาล้อมคุ้มกันแพทย์จิ๋วไว้ ส่วนโดรนที่เหลือให้เข้าไปโจมตียานแม่ของพวกฟอร์มิก ทางฟอร์มิกเองก็ได้เสริมกองกำลังยานรบออกมาจากดวงดาวจำนวนมาก โดรนที่เอนเดอร์สั่งไปก็โดนสอยร่วงหมด ความจริงแล้วเอนเดอร์นั้นวางแผนใช้โดรนเข้าโจมตี เพื่อให้พวกยานแม่ของฟอร์มิกเข้ามารวมตัวกัน จากนั้นเขาก็สั่งให้เพตตาเล็งแพทย์จิ๋วไปยังใจกลางของกลุ่มยานแล้วก็ยิง ปืนลำแสงอนุภาคก็ทำงานได้เป็นอย่างดี มันสลายโมเลกุลของยานฟอร์มิกทั้งหมดที่กำลังรวมตัวกัน ยิงต่อสู้กับโดรนของกองยานเอนเดอร์นอกชั้นบรรยากาศของดาว หลังยิงแพทย์จิ๋วเสร็จ พวกเขาก็นึกว่าชนะไปแล้ว ต่างพากันดีใจ แต่ก็ดีใจได้ไม่นาน เซ็นเซอร์ตรวจจับพื้นดาวก็ได้ตรวจพบยานที่ออกมาจากพื้นดาวจำนวนมาก ตอนนี้แพทย์จิ๋วนั้นหลังจากยิงไปครั้งหนึ่งแล้ว มันต้องใช้เวลาในการชาร์จพลังงาน เอนเดอร์เลยสั่งให้ยานและโดรนทั้งหมดเข้ามาจัดขบวนล้อมรอบเป็นเกราะให้กับแพทย์จิ๋ว และให้ยานทุกลำยิงสาดทุกอย่างไปข้างหน้า เพื่อเปิดทาง พร้อมกับเดินทัพมุ่งหน้าไปยังดาวของฟอร์มิก เมื่อกองยานของเอนเดอร์เข้าใกล้ดาว พวกฟอร์มิกก็ได้ส่งยานจำนวนมากออกมาสกัดกองยานของเอนเดอร์ และพยายามทำลายแพทย์จิ๋วทิ้ง แต่ว่าโดรนและยานที่จัดขบวนรอบแพทย์จิ๋วก็ได้เป็นเกราะให้เป็นอย่างดี เมื่อแพทย์จิ๋วชาร์จพลังงานเสร็จ เอนเดอร์ก็ได้สั่งให้เพตตาเล็งแพทย์จิ๋วไปยังดาวของฟอร์มิก เพราะเขาเชื่อว่าถ้าเขาทำลายดาวได้ เขาก็ทำลายนางพญาได้ทั้งหมด หลังจากเล็งเสร็จ เพตราก็ได้ยิงแพทย์จิ๋วไปยังดาวของฟอร์มิกทันที เมื่อลำแสงอนุภาครวมตัวกันที่ใจกลางของดาวฟอร์มิก มันก็ได้เกิดปฏิกิริยาสลายพันธะโมเลกุล เผาไหม้ดวงดาวทั้งหมด และทุกชีวิตบนดาวดวงนั้นจนดับสิ้น พวกเขาต่างดีใจที่เอาชนะการจำลองฝึกนี้ได้ แต่พวกเขาก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นท่าทีแปลกๆจากพวกนายพลและเหล่าผู้บัญชาการ จากนั้นผู้บัญชาการก็เลยได้สั่งให้เปิดการติดต่อสื่อสารข้ามดวงดาว เพื่อจะดูภาพจริงของดาวฟอร์มิกในตอนนี้ และภาพที่พวกเขาเห็นคือ ดาวทั้งดวงลุกไหม้เป็นเปลวไฟ แกนของดาวถูกทำลายล้าง ทุกชีวิตบนดาวนั้นดับสูญไป ทำให้เอนเดอร์รู้ได้ทันทีว่า ตัวเองนั้นโดนหลอก นี่มันไม่ใช่การจำลองรบ แต่มันคือการรบจริง และเอนเดอร์ก็ได้เสียสละเหล่าทหารบนยานเสบียงและยานลำเลียงไปหลายพันนาย รวมทั้งเป็นคนออกคำสั่งให้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หนึ่ง ออกไปจากจักรวาล ทำให้เอนเดอร์นั้นสติแตก ผู้การเลยให้คนเอายาสลบมาฉีดเขาให้หลับไป เอนเดอร์นั้นก็ฝันแปลกๆ ในฝันนั้นมันเหมือนดาวดวงนี้ที่พวกเขากำลังฝึกซ้อมรบอยู่ เมื่อเขาออกไปตามสถานที่ที่เขาฝัน เขาก็พบกับซากยานของฟอร์มิก เมื่อเขาเข้าไปสำรวจในยาน เขาก็พบกับไข่ของฟอร์มิก และก็ได้พบกับนางพญาของฟอร์มิกที่ยังรอดชีวิตอยู่ นางพญาฟอร์มิกนั้นก็ได้พยายามสื่อสารบางอย่างกับเขา แล้วนางพญาก็ปล่อยให้เอนเดอร์กลับมายังฐานทัพ พอตื่นขึ้นมากองยานนานาชาติก็ได้แต่งตั้งเอนเดอร์เป็นผู้การกองยานยุทธการ เขาจะทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจเขา เขาเลยเลือกออกเดินทางไปในอวกาศ และนำไข่ของฟอร์มิกจากนางพญาฟอร์มิกที่เขาพบในซากยานบนดาวด่านหน้า ติดตัวไปด้วย เพื่อหาดาวแห่งใหม่ให้กับพวกฟอร์มิกตั้งถิ่นฐาน และเขาก็อยากรู้ว่าตัวเขาเองนั้น สร้างสันติได้เก่งเท่ากับการสร้างสงครามหรือไม่ แล้วหนังก็จบลงไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ เป็นหนังที่สร้างมาจากนิยายขายดีนะครับ ซึ่งแอดว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยครับ ส่วนตัวชอบฉากกองยานรบมาก ถ้าทุกท่านคิดเห็นยังไงก็เม้นบอกแอดได้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ